Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you.
สวัสดีนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ GMRKGamerrocker กับผมเป็นต่อนะครับ ก็มาต่อกันเลยกับ mission ที่ 4 คือ bonus mission นะครับ
กูกด skip ไม่ได้
ผมกดแล้ว bonus mission นี่ถามว่าเราจะทำไง เอา
เราต้องฆ่ามันอย่าให้เหลือเลยไม่งั้นเดี๋ยวมัน warp หนีแล้วไม่ได้ตังค์
ครับค่าตัวหนึ่งนี่ก็จะได้ตังค์นะครับ
นั่นแหละเอาปืนยิงเลย ไม่ต้องวิ่งไปจ้วงหรอกเสียเวลา
ไม่ทันวะ
เนี่ยละระยะประชิดกระจวงได้เลย เหลือตัวสุดท้ายอ่ะโอเค หมดแล้ว ยังเหลืออีกเหรอ โอเคหมดแล้วมั้งเออหมดแล้วหมดแล้ว
ステージクリア。
ดูนะ เนี่ย นี่แหละ
เฮ้ยขอโทษนะครับที่ลืมตัด